วันนี้เราจะมานำเสนอของใช้จากภูมิปัญญาไทยในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ผมนายชนิดศิษย์คงเลขที่ 9 ครับ
สวัสดีครับผมติณภพอ่อนคำเลขที่ 16 ครับ
สวัสดีครับ ผมนนท์ปวินนิติกิจเจริญวงศ์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพุทธิชาติเบียรักษาเลขที่ 19 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายชนวีนรนาถปัญญาเลขที่ 8 ครับ
เริ่ม
ของใช้ภูมิปัญญาไทยที่เราเอามาวันนี้นะครับ คือกระด้งนะครับ เอาไว้ฝัดข้าวครับ ไม่มีข้าวครับ
สำหรับกระด้งนะครับการใช้ของมันเราจะนำข้าวสารที่ออกมาจากโรงสีใหม่ๆนำขึ้นมาวางไว้บนนี้แล้วก็จะหลังจากนั้นเราจะทำ กิริยาการฝัดข้าวนะครับฝัดขึ้นฝัดลงฝัดขึ้นฝัดลง หลังจากนั้นเราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อที่จะให้ ตัวของแกลบและฝุ่นที่อยู่ในตัวข้าวเนี่ยออกไป แล้วก็จะเหลือแต่ข้าวสารที่เราต้องการนั่นเองครับทำนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจ หลังจากนั้นเราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการมาคือข้าวสารครับ
นี่นะครับ กระด้งฟัดเข่า ให้มันได้ข้าวสารออกมาครับส่วนอันนี้เขาเอื้นว่าเขิง
เขิงบ่แม่นกระด้งนะครับ มันสิเล็กกว่ากันหลายอยู่ครับ หน้าที่อันนี้ฟัดเข่าแล้วเอาข้าวสารมาเนี่ยนะครับ ส่วนอันนี้ครับ เอาไว้ร่อน เอาข้าวเปลือก
ไอ้โบแมนเอาเข่าที่มันหักครับ เอาไปต้มข้าวต้มครับ บ่ต่างอย่างกัน มันต่างอยู่ครับ อันนี้ร่อน อันนี้ฟัดครับ very good
โอเคครับกระด้งนะครับ นอกจากจะฝัดข้าวแล้วนะครับ ยังตากเนื้อครับ ตากหมูแล้วก็ตากพริกแห้งนะครับ ยังใช้เอาไว้กันแดดได้ครับ ประมาณนี้ครับ
ครับสำหรับกระด้งนะครับเขาก็จะเอาไม้ไผ่มาสานกันนะครับ ให้กลายเป็นกระด้งใหญ่ๆเอาไว้ฝัดข้าวนะครับ ส่วนเคิ้งนี่ใช้คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะแบบต่างบริบทกันหน่อยครับ แล้วก็ขนาดจะเล็กลงนิดนึง ครับก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับกระด้งและเขิง
คือการสานกระด้งเนี่ยจะเริ่มจากการตัดไม้ไผ่ยาวประมาณ 2 เมตร 2 เมตรก็น่าจะกว้างประมาณนี้ครับประมาณ 2 เมตร จากนั้นนำไม้ไผ่มาเหลาให้เป็นเส้นบางๆพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาเรียงกัน 8 เส้น นำไม้ไผ่มาสานเป็นลายจัดกันทั้งหมด 2 เส้นครับ จากนั้นก็จึงสานต่อไปเรื่อยๆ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 ให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ แล้วจึงเหลาไม้ไผ่มาดัดเพื่อทำขอบกระด้งประกอบกัน แล้วก็มัดด้วยเชือกหวายหรือว่ามัดด้วยลวดนะครับ คือในการใช้กระด้งฝัดข้าวเนี่ยชาวนาจะนำข้าวที่ตำแล้วมาใส่ไว้ในกระด้ง แล้วจึงทำการฝัดโดยใช้มือทั้งสองข้างนะครับ จับขอบปากกระด้งแล้วทำการร่อนกระด้งขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง เพื่อฝัดเศษหรือว่าเปลือกข้าวให้ลอยขึ้นมาจากกระด้งนั่นเองครับ เศษและเปลือกข้าวที่มีน้ำหนักเบากว่าเมล็ดข้าวก็จะปลิวออกไปตามแรงลม ส่วนเมล็ดข้าวที่มีน้ำหนักมากกว่าก็จะตกลงมาในกระด้งครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ ครับ